เขานั่งประจำที่ท้ายเรือ วางกระทงกอผักไว้บนหัวเรือ ตรงจุดที่แสงจันทร์ส่องถึงพอดี ไอ้ทิ้งกับไอ้ป้อมลงมานั่งประจำที่ท่าทางเก้ๆกังๆพอกัน แล้วเรือลำน้อยก็เคลื่อนตัวออกจากท่าหน้าบ้านแหวกริ้วน้ำมุ่งหน้าสู่คลองแสนแสบที่กว้างใหญ่กว่าเดิม ดวงจันทร์สว่างส่องกระทบผืนน้ำเป็นริ้วแสงมาลังมาเลือง สายตาเขามองไปตามคุ้งน้ำที่เริ่มมีเรือลำอื่นพายตามกันมา ยิ่งเข้าใกล้เขตบางกะปิ เสียงอึกกระทึกของงานวัดและเสียงปี่พาทย์ก็ลอยมาตามลม แสงไฟจากโคมพะเนียมและเทียนนับพันเล่มสว่างจ้าจนผืนน้ำคลองแสนแสบกลายเป็นสีทองอร่าม เรือน้อยใหญ่เบียดเสียดกันจนมองไม่เห็นทางน้ำ เรือแต่ละลำที่พายแซงขึ้นไปล้วนประดับประดาไปด้วยมาลัยดอกรักและดอกมะลิส่งกลิ่นหอมฟุ้ง
สงสัยต้องจอดตรงนี้
ไอ้ทิ้งบอกพลางมองหาช่องว่างระหว่างเรือลำสวย
เอาไงไอ้มาก
มากไม่ตอบ สายตาเขาเริ่มกวาดมองไปตามหุ่นหญิงสาว ในชุดสไบสีหวานที่ยืนอยู่ริมน้ำ หัวใจกระตุกวูบอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ไอ้คิงบังคับเรือจอดเทียบท่าศาลาเก่า แล้วทั้งสามก็เดินตามกันไปที่วัดตึก ท่ามกลางเสียงรำนาของวงลำตัดที่ดังอื้ออึง และเสียงหัวเราะของชาวบ้าน สภาพของแต่ละคนเหมือนเพิ่งรอดตายมาหมาดๆ มากเพิ่งเคยมาวัดตึกครั้งแรก ลานวัดกว้างขวางถูกเนรมิตด้วยแสงเทียนและโคมแขวน จนสว่างไสวไปทั่วทุกหัวระแหง พื้นดินขรุขระคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่แห่แหนกันมาจนแทบไม่มีที่ว่าง กลิ่นธูปเทียนและเขม่าเทียนลอยอบอวลผสมกับกลิ่นแป้งร่ำ ที่สาวๆประโคมกันมาเสียจนชวนเวียนหัว มากไม่กังวลว่าคนจะเยอะแค่ไหน สายตาเขากวาดมองหาหญิงสาวผมยาวสลวยที่น่าจะมีเพียงไม่กี่คนในย่านนี้ ทั้งสามมุ่งหน้าฝ่าฝูงชนไปยังท่าน้ำ จุดที่ทางวัดปักไม้ไผ่ทำเป็นโป๊ะไว้ชั่วคราว เสียงตะไลระเบิดปังอยู่บนท้องฟ้าเป็นระยะ สลับกับเสียงโห่ฮาจากวิกลิเก และวงลำตัดที่ตั้งประชันกันอยู่ไม่ไกล ยิ่งเข้าใกล้ท่าน้ำ ลมพัดพาเอาความเย็นจากคลองมาปะทะหน้า พร้อมกับภาพของแสงประทีปนับพัน ที่ลอยฟ้องอยู่ในน้ำจนคลองแสนแสบดูเหมือนทางช้างเผือกที่ตกลงมาบนดิน มากมองหาหญิงสาวที่เขาแอบมาดหมายจะยลโฉมตามคำล่ำลือของชาวบ้านว่าสวยปานนางฟ้าจำแลงมาเกิด แล้วเขาก็เห็นเธอได้ไม่ยากจริงๆ เธอโดดเด่นออกมาจากฝูงชนราวกับมีแสงจันทร์ฉายอาบเฉพาะเพียงร่างเดียว สไบสีนวลสะอาดล่อไปกับลมโชยจนดูคล้ายปีกกินรี ใบหน้าได้รูปหวานละมุนนั้นทำให้มากถึงกับลืมหายใจ สิ่งที่จะกดสายตาเขาที่สุดคือเส้นผมสลวยที่ยาวระวงหลัง พลิ้วไหวราวกับเส้นไหมสีนิล มันดูแปลกตาทว่าตราตรึงใจ ยิ่งกว่าหญิงใดที่เขาเคยผ่านพบมา ในชั่วขณะนั้น เสียงตะไลระเบิดก้อง หรือเสียงกลองรำนาที่เคยอึกกระทึกพลันเงียบหายไปในห้วงรับรู้ เหลือเพียงเงาร่างของหญิงสาวที่ยืนนิ่งอยู่ริมน้ำ ดวงตากลมโตของเธอสะท้อนแสงเทียนเป็นประกายวาววับ ดูอ่อนโยนดึงดูดใจอย่างน่าประหลาด เธอสวยกว่าที่เขาจินตนาการไว้หลายเท่านะ จนเขาไม่กล้าแม้แต่จะก้าวเท้าเข้าไปหา และหัวใจเขาก็หยุดเต้นไปจังหวะหนึ่ง เมื่อใบหน้าสว่างไสวที่ทำให้ผู้หญิงรอบข้างดูหมองลงไปทันตานั้น หันมาสบตาเขาเข้าพอดี ก่อนที่เธอจะชะงัก แล้วรีบหันกลับไปอีกทาง วินาทีนั้น มากรู้ซึ้งทันทีว่าเขาคิดผิดที่มาในสภาพนี้ เขาพยายามเบือนหน้าหนี รู้สึกอายจนอยากจะแทรกแผ่นดินวัดตึก สายตาที่เธอมองมานั้น แม้จะเปลี่ยนไปด้วยมารยาททว่ามันคือการเว้นระยะห่างที่บาดลึก เธอเดินตามชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกับเขา แต่งตัวสะอาดสะอ้านนุ่งผ้าม่วงไหมมันปาอย่างคนมีฐานะ ในมือไอ้หนุ่มนั่นถือกระทงดอกบัวหลวงสีขาว ที่พับกลีบวิจิตรบรรจงจนน่าหมั่นไส้ มันเดินประกบเธอไม่ห่าง พลางชวนคุยด้วยท่าทางอวดดีอย่างออกหน้าออกตา ตัดกับสภาพของเขาที่มีเพียงก้อนใบตองเหี่ยวแห้ง และใบหน้าบวมช้ำ
คนหรือนางฟ้าวะ
ไอ้ชิงกระซิบ
สวยชิบหาย
ไอ้ป้อมพึมพำพลางปาดน้ำลาย
แต่ดูนั่นสิ มึงเห็นไอ้หน้าขาวนั่นไหม แต่งตัวอย่างกับเจ้าขุนมูลนาย
ชายหนุ่มหน้าตาหมดจดแต่งตัวโก้หรูโน้มตัวไปพูดคุยกับเธออย่างสนิทสนม โดยมีชายสูงวัยดูท่าทางจะเป็นพ่อของเธอยืนกอดอกมองอยู่อย่างพอใจ
ว้าวกลับกันหัวมาก
ไอ้ชิงเริ่มปอดแหกเมื่อเห็นสภาพคู่แข่งที่เหนือกว่าทุกประตู
มึงดูสารรูปมัน และหันมาดูหน้ามึงที่เพิ่งโดนตีนมาเนี่ย ใครเขาจะมองมึงวะ
มากกัดฟันกรอด สายตาของเขาไม่ได้มองชายหนุ่มหน้าขาวคนนั้น แต่มองไปที่ดวงตาของเธอ และรอยยิ้มฝืนที่อยู่บนใบหน้า
กูมาถึงนี่แล้ว กูไม่กลับ
มากบอกเสียงแข็ง พลางกระชับกระทงเบี้ยวๆในมือ ก่อนทำใจดีสู้เสือ เดินไปยืนเตร่แถวทางลงของด้วย แหวกทางตามหลังเธอไปติดๆ ทางเดินแคบและพื้นตลิ่งชัน ลื่นเพราะน้ำคลองกระเซ็นขึ้นมา ไอ้หนุ่มหน้าขาวนั่นมัวแต่ระวังกระทงดอกบัวสวยหรูในมือ จนลืมดูทางให้ผู้หญิงข้างกาย จังหวะที่เธอเสียหลักนิดๆ มากก็สอดตัวเข้าไปใกล้ แล้วกระซิบถามเธอจากด้านหลัง
ฉันช่วยถือไหม
หัวใจเขาเต้นโครมครามเหมือนเสียงรัวกลองเพล เธอหันมามอง ดวงตากลมโตสีเข้มมีความแปลกใจวูบหนึ่ง ก่อนเปลี่ยนเป็นเรียบเฉย ขอบใจจ้ะ แต่ไม่เป็นไร ฉันถือได้ ไม่ได้สวยแค่หน้า แม้แต่เสียงเธอก็ยังกังวานใสอย่างกับระฆังทองใบจิ๋ว มากเสยผมรีบแบนเพราะน้ำมันมะพร้าวออกไปจากหน้า และพยายามซ่อนกระทงขี้ริ้วไว้ข้างหลัง ก่อนยิ้มให้เธออย่างเขินอาย แต่เธอกลับเอียงคอนิดหนึ่งพลางชี้มาที่เขา เสื้อเธอไหม้อยู่แน่ะ